สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถบ้านเคลื่อนที่
สวัสดีครับ
Family
on tour
เย้นะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัว Family on Tour นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ ซึ่ง
กินอะไรเอ่ย
วันนี้ เราจะไปกินขนมจีน นะคะ ซึ่งเป็นขนมจีนที่เราไปกินประจำเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนมจีนที่เราไปกินประจำอยู่ที่ไหน
ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทาง เราก็ต้องแนะนำก่อนนี่ราชรถนะคะ นี่คือราชรถนะคะที่เราก็ให้ราคาแบบว่า 35 ล้านนะทุกคนนะ ในมโนในจิตปรุงแต่งของเราเอง โอเคคุณพ่อตอนนี้หิวมากแล้วป่ะเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าป่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปเลยนะจ๊ะ
ตามไปที่จุดหมายปลายทาง
ป่ะ นี่นะคะ เราก็นั่งอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กำลังจะเดินทาง พ่อก็ขับรถนะคะ นี่คือถนนนะคะ ที่เราจะไปร้าน ขายขนมจีน วิวข้างทางสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม หน้าหนาว feel มันก็จะดีนิดนึงนะ อากาศเย็นเย็น โอ้ดอกไม้สวยจังเลย โอ้ นี่นะคะ ข้างทางมันก็จะมีบ้านคนอย่างนี้นะคะ อันนี้น้องเซนนะคะกับน้องเซน เราจะไปกินข้าวเที่ยงกัน นี่ หิวแล้วหิวแล้ว
10 นาทีคุยกัน
ใกล้จะถึงแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้ว วู้ อากาศตอนนี้หนาวนะอย่าไปเที่ยวบนดอยแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆละประมาณสัก 2-3 วันเราก็จะเดินทางไปบนดอยละ โดยข้างทางก็จะสีเขียวเลยนะทุกคนหน้าหนาวเนี่ยมันแบบมองไปทางไหนก็สดชื่นไปหมดเลย
อากาศ18 องศาวันนี้
อากาศ 18 องศาคิดดูมันจะหนาวขนาดไหนจ้าดูจากเด็กๆใส่เสื้อหนาวกันนะจ๊ะถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้าร้านขายน้ำเงี้ยวเชียงไฮ้ วู้ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ร้านขายขนมจีนบ้านสวนนะคะ หรือไม่ก็นี่เลย น้ำเงี้ยวเชียงไฮ้จ้า
ใช่
ซึ่งเป็นร้านประจำนะคะของครอบครัว Family on Tour นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปสั่งอาหารข้างในปะเจนวันนี้ลูกจะสั่งอะไรลูกจะกินอะไรคิดหรือยัง
ครับ คิดไว้แล้วมีหลากหลาย
คุณพ่อล่ะ
มีข้าวราดแกงด้วยนะ
มีข้าวราดแกงมีข้าวมันไก่
มีข้าวราดแกงด้วยนะคะ
มีข้าวซอย
เย่ป่ะ
มีน้ำเงี้ยวน้ำเหลือง
ป่ะคุณพ่อ
ฮะ น้ำเหลืองมีด้วยเหรอ
น้ำเหลืองไม่มีป่ะคุณพ่อเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทางบ้านดูก่อนว่าร้านนี้มีอะไรบ้างเนาะ
ไป
แล้วคุณพ่อคิดเมนูในหัวยังว่ากินอะไร
โอ้อยากกินข้าวซอย
โอเคมา
ตรงเหนือต้องกินข้าวซอย
ก่อนทุกคน มา นี่ให้แผนบริเวณร้านนี้หน่อยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ป้านี่ใจดีมากเลย
<laughs>
ถ้าใครที่ได้ผ่านมาทางประตูป่านะคะก็
ลำพูน
ลำพูนก็สามารถที่จะแวะกินร้านนี้ได้เลยนะคะซึ่งอร่อยมากและราคาไม่แพงด้วยลุงกับป้าใจดีเนาะ
ปักหมุด Google ได้เลยครับ
จ้า
มากันเยอะๆสัก100 คนทุกวัน
จ้านี่มีสองตายายนะ
จะได้รวยๆ
มีสองตายาย
<laughs>
จะไหวเปล่า
นี่มีขนมจีน
ไม่ได้
น้ำเงี้ยวแล้วก็มีน้ำยา
ครับ
แล้วก็มีข้าวซอยเนาะที่พูดแบบคร่าวๆเนาะ
มีข้าวแกงนะแต่ว่าจะไม่มีทุกวันข้าวแกงเพราะเขาทำไม่ทัน
ใช่มีข้าวแกงด้วย
โอ้น่ากินมาก
มาพ่อ
ข้าวราดแกงถูกๆครับ25 บาทเอง
ไปให้เด็กๆเขาสั่ง ซินสั่งน้ำเงี้ยวเชียงราย
ของพ่อข้าวซอยนะลูก
ทำทุกอย่าง
ข้าวซอยอีกหนึ่งค่ะแล้วก็น้ำเงี้ยวหนึ่ง
นี่ ในร้านก็จะมีขนมนี่ด้วยนะ
พ่อเอาข้าวซอยอะไร
นี่
ข้าวซอยไก่
ทุกคนต่อไปนี้เราจะมีการขายพวกสินค้าต่างๆด้วยนะอย่าลืมรออุดหนุนครอบครัว
ซอยไก่เหมือนกันเนาะ
Family on Tour ด้วยนะจ๊ะอันนี้อะไรคะคุณลุง
ทองพับ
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 ทองพับ แต่เผอิญมันไม่ได้ม้วน
<laughs> ใช่ใช่
นะอันนี้แล้วก็มีสาหร่าย
อันนี้จะเป็นของชาวบ้านที่เขาทำทั้งนั้น
ใช่ นี่
ไม่ใช่ของโรงงาน
อันนี้ขนมอะไรคุณพ่อ
อันนี้เหรอ
ดอกจอก
ดอกจอก
นะไม่รู้จักเหมือนกันนะ
ใช่ดอกจอกคุณลุงบอกดอกจอก
น่าจะดอกจอกอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูกล้วยด้วย มาแล้วก็
กล้วยสุกขำเครือเด้อ
ให้ FC ทางบ้านนะได้ดู ว่าในร้านเราในร้านคุณป้ากับคุณลุงมีอะไรบ้าง
อันนี้สุกยังไงสุกขำเครือไหม
นี่ อันนี้เป็นกล้วยนะคะที่อยู่ในสวนของคุณลุงนะคะ
<laughs>
ซึ่งมันสุกนะคะขำต้นนะคะหรือว่าขำเครือนั่นเอง
สุกขำเครือ
หวีไม่แพงนะ
และสุกคาต้นอันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกันค่ะคุณใจเย็นค่ะอันเดียวกันนะคะคุณค่ะนะคะ50
อ๋อขอโทษขอโทษ
บาทค่ะโอ้โหเบลเลอร์เลยเนี่ย
โอ้โห 50 บาทเลย
ใช่
อยากจะซื้อไปไว้บ้านเดี๋ยวเอาสักเครือก่อนเอาเครือเนี้ย
ที่ โอเคโอเคงั้นพ่อเดี๋ยวก่อนเรากลับเราเอานี่เลยเนาะ
ใช่ใช่
มาพ่อเดี๋ยวพาไปดูนะอีกอย่างหนึ่งมานี่ ร้านนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าสะอาดมากนะทุกคนเพราะว่าคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเขาบริการแล้วเขาดูแลแบบดีมากสะอาด
ครับ
มา
ร้านนี้สะอาดนะครับ
เรามาสายแล้วแบบว่าเครื่องเคียงก็จะน้อยนิดนึงนะคะ
โอ้ก็เยอะอยู่นะนู่น
อันนี้ก็มีแคบหมู
หนังปองหนังปอง
ไม่ใช่แคบหมู
หนังปองนี่แคบหมูไง
นะแค่หมู
อันนี้หนังปอง
เหรอ
หนังฟองเป็นหนังควาย
หนังปลอเป็นหนังควายเป็นหนังควาย
อันนี้แคบหมู อ๋อเหรอ
หนังควาย
แล้ว
หนังปองมาจากหนังควาย
ไม่ไอบางที่เขาใช้เปลือกบะโอทำ
เหรอแต่อันนี้เขาใช้หนังควายแล้วเครื่องเคียงทุกคนเป๊ะมากเต็มที่เลยดูมีมะนาว
อะไรคือเปลือกบะโอ
มีหอมแดงนี่หอมแดงเนี่ยโควิดต้องกินหอมแดงเยอะๆแล้วก็มีผักกาดดอง
ใส่ปากเคี้ยวเลยครับไม่ต้องกินอะไร
อันนี้คืออะไรคุณพ่อ
พริกขั่ว
พริกขั่ว
ใส่ข้าวซอย
อ่าพี่ครับก็
มีทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะขาดไม่ได้เลยทุกคน
เรื่องข้าวซอยต้องไว้ใจผมถ้าไม่อร่อยผมจะไม่สั่งซ้ำ
พริกแห้ง ใช่ มา
คุณแม่กินเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะของหนู
อ้าว
เส้น
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมา
ขนมจีนอ้าว
ทำไมหลายใจ
สั่งว่าอย่างเดียวว่าเอาเส้น
นี่อันนี้ของคุณพ่อนะคะมาดูใกล้ๆพ่อ เป็นไง
ก๋วยเตี๋ยวหรือเส้นขนมจีน เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะไม่บอก
เส้น ค่ะ อันนี้คือน้องของน้องซินนะคะก็เป็น
วันนี้กินข้าวเหรอคะลูก
ข้าวแกง
หนูไม่มีเส้นน่ะ
จะชิมก่อนลูกอยากกินสองอย่างไง
โอ้
พ่อมีเส้น
อันนี้ก็ของเซนพ่อมาดูใกล้ๆ
นี่เป็นข้าวซอยแบบโบราณอ่ะข้าวซอยโบราณ
พ่อ หนูอยากจะนำเสนอแบบดีมากอ่ะ
เหรอ
ไก่
คือน่องไก่ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
เบลอเลย
ใช่
โอ้โหเครื่องเคียงเพียบ
พอเห็นชัดด้วยเนี่ยกล้องอ่ะ
ชัดดิ
ทุกคน
แม่ใส่เส้นไปก่อนแล้วได้ก่อน
ได้มาเป็นยางบาซีเรียสค่ะคุณป้าหนูง่ายๆ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกินก็อิ่มเหมือนกัน
วันนี้ทำไมน่ารักมาทั้งครอบครัวเลย
วันนี้แบบว่า เนี่ยป้าถ้าออกจากบ้านก็ไม่ได้ไปไหนถ้าไม่มานี่ก็
ไหน
ตาม
บริการ
น้ำใบเตยน้ำใบเตย
มือเนี่ย โควิดอ่ะลำบาก
น้ำใบเตย
ตามมันนี่
โอ้
แล้วฉีดหรือยังเนี่ย
หนูไม่ฉีดเตื้อ
ก็ยามาครบหมดแล้วนะ
โอ้ ไฟเซอร์ไฟเซอร์อ่ะ
ตาม โอเคมาเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
ไฟเซอร์อ่ะไฟเซอร์ อยากฉีดไฟเซอร์อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะกินก่อนไป
เนี่ย ไม่ไปฉีดวัคซีนเด้อ
เรียกเกาเหลาเหรอ
โอ้โหเกาเหลาน้ำเงี้ยว
โอเคค่ะนี่นะคะของคุณแม่นะคะคุณแม่ก็คือนี่นะคะสายผักนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นปีกล้วยนะคะ
ใส่นะ
แล้วก็หอมแดง
ใส่ผัก
หอมแดงนะจ๊ะซึ่งยุคโควิดต้องกินหอมแดงเยอะๆนะจ๊ะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผักบุ้งต้มนะคะแล้วก็จะมีอะไรอีก
ลวกลวกลวกต้มมันสุกกันไป
ลวก
อันนี้ยังไม่สุกดี
แล้วก็จะมีพริกนะคะขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ไอ้ พริกเขาทำเอง
นี่ของคุณพ่อ
ชอบชอบชอบข้าวซอยชอบ
เขาปรุงเรียบร้อย ดู
ข้าวซอยนี้ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเพราะว่า
อร่อยไหม
เขาชอบกินกัน
ใช่นะคะลูกค้าก็ไม่ขาดสายเลย น้องซินก็กำลังแบบกินอย่างอร่อยอร่อย น้องซินนี่เขาเรียกว่าผัดอะไรหนู
พี่แกงพี่แกง
ผัดพริกแกงหมูค่ะ
ข้าวซอยบอกไว้ก่อนนะครับข้าว
อ๋อ
ถ้าอันดับหนึ่งของร้านจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นน้ำหวานหมดก่อนเลย
ซอย
น้ำหวานก็มี
น้ำหวานน้ำหวาน
แถม
ทุกคน
ลองมาก็ทาน
ฟรีครับ
ถ้ามานี่นะเขามีน้ำแจกฟรีด้วย
ใช่ ทุกวันนะเพราะว่าจะมีน้ำเฉาก๊วยมีน้ำกระเจี๊ยบมีน้ำลำไยเก๊กฮวยมีทุกอย่างฟรี
น้ำลำไย
ใช่ ใช่
กินกี่แก้วก็ได้เอากลับบ้านก็ได้
ใช่ ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ละ
หมายถึงว่าใส่แก้วแล้วก็กินไปด้วยไง
อ่า
ไม่ใช่หมายถึงเอากลับบ้าน
โอเค นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่กับเด็กๆกินก่อนนะคะเดี๋ยวคุณพ่อก็จะอิ่มซะก่อนไป
อันนี้มีคนละครึ่งด้วยนะแม่
โอเค
มีคนละครึ่งด้วย
เดี๋ยวเกาเหลารอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราก็จ่ายคนละครึ่งเนาะ มาพ่อมาดูใกล้ๆเร็วๆตอนเนี้ยเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วดู
อร่อยไม่อร่อยดูไว้ครับ
สภาพ ดูทุกคน
น้ำแทบไม่เหลือครับ
แม้แต่กระดูกนะคะ
กระดูกมันยังแทะหมดเลยครับโอ้โหแคลเซียมครับ
ไขข้อมันยังไม่เหลือเลย
เพราะว่าเหมือน
นี่
โอ้โห
พายุลง
ป้าขาลกนิดนึงนะโต๊ะพวกหนูนะ
ไม่เป็นไร
โอเคทุกคนป้าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปตลาดประตูป่ากันต่อนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู
ไปห้างเหรอไปห้างเหรอ
ใช่โอ๊ย
ห้างเปิดประทุน
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปเที่ยวชมตลาดประตูป่านะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดประตูป่านะคะมันจะมีอะไรขายบ้างนะเจ๊เนาะ
กำลัง มีใช่มีจระเข้
ป่ะคุณพ่อ นี่สรุปแล้วคุณพ่อก็ซื้อกล้วยนะคะ
กล้วยหนึ่งเครือครับ
แล้วก็
มะขาม
คุณป้าเจ้าของร้านอ่ะไปไหนแบบเจอแต่คนใจดีนะแบบป้าเขาก็ร้านขายขนมเส้นเขาก็ใจดีอีกแล้ว
แม่สวัสดีครับอย่างแม่สวัสดีครับ
นี่ดู
ให้มะขามด้วยมะขามยักษ์
นะ มะขามเขาเรียกมะขามอะไรนะพ่อ
ขามยักษ์
นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเส้นแป๊บเดียว เดี๋ยวก่อนเธอก่อน นี่นะคะนี่
โอ้โห
ยาวมากเลย
ซึ่งป้าเขาใจดีมากป้ากับลุงนะคะที่ขายขนมเส้นนะคะ
เข้าศอกเลย
ใช่อันนี้สมมติเขาจะเอาไปทำดองยาดอง กินกับ
ไม่ใช่บ้าเหรอ
ใช่แล้ว
มะขามดอง
แช่อิ่มเขาไปทำแช่อิ่ม
แช่อิ่มไง
เขาไม่ได้ใส่ยาดองเหมือนเหล้านะเซนเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดมันบาป
<laughs>
นะ
กล้วยนั้นซื้อไว้เอาไปเลี้ยงลิงครับ
อะไรนะ
มันบาป
แล้วก็กล้วยอีกหนึ่งหวีทุกคนดู
ที่บ้านมีลิงอยู่ตัวนึงครับ
ใช่ มีเสื้อผ้าด้วย
แล้วก็เราก็ซื้อนี่ด้วย
อันนี้เป็นเคปกรอบ
ไปพ่อไปขึ้นรถกันดีกว่า
ไปไป
เคปกรอบเนยเป็นอะไร
ไป
มาพ่อ
ไป let's go
นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะตลาดประตูป่าจังหวัดลำพูน มาเดี๋ยวจะพาไปดูยังไงก็มาแล้วนะจ๊ะ ก็จะพาเที่ยวชมให้หมดเลยนะคะนี่ บริเวณนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะเริ่มมาตั้ง เต็นท์ขายของแล้วนะคะเพราะว่าตอนเย็นมันจะมีขายพวก กับข้าวนะคะขายผลไม้ขายอาหารต่างๆเนาะ นี่แล้วก็ ใกล้ๆนี้นะคะมันก็จะมีเซเว่นด้วยนะนี่ เจริญแล้วนะคะทุกคนมีเซเว่นด้วย ใช่ ที่ดินแถวนี้แพงมากๆเลยนะคะ มาคุณพ่อกลับรถเลย
เรา9,000เอง
โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะเดินเที่ยวตลาดประตูป่าเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรขายบ้างป่ะเส้นซินพร้อมไหมยัง
8,000 เอง พร้อมแล้วพร้อมต้องเป็น10 ปีแล้ว
ป่ะ มาคุณพ่อตามมาเลยค่ะ นี่ร้านแรกนะจ๊ะร้านแรกก็คือร้านขายผลไม้นั่นเองแต่แตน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 
แตนแตน
<laughs>
นะคะ ขออนุญาตพาเพื่อนๆเที่ยวชมร้านผลไม้หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นพ่อค้านะคะที่มาขายประจำนะคะสำหรับ ตลาดประตูป่าเนาะก็มีอะไรขายบ้างก็มีมะม่วงดิบ นี่คุณพ่อมามีมะม่วงดิบมะม่วงสุกนะคะแล้วก็มี
สุก ส้มแล้วก็หวาน อ๋อน้ำ
นี่ด้วยนะน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานแบบสูตรพิเศษ
แล้วก็มีกะปิหวาน
กะปิหวานที่อร่อยที่สุด
ใครมาตลาดประตูป่าก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะพ่อค้าด้วยมีส้มนะคะก็มีหลายราคา
สวัสดีลุงเขาก่อน
สวัสดีค่ะคุณลุงขายดีไหมคะคุณลุง
ขายได้ค่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่คะคุณลุง
มาอุดหนุนกันเยอะ
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้30นี่ก็30
เอางั้นไว้ให้หนูโลหนึ่งนะคะอุดหนุนคุณลุงเนาะเดี๋ยวหนูมาเอา
จ้าได้เลย
ๆครับ
นะหนูพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด้านในก่อน
โอเค thank you พี่สมัคร
เดี๋ยวจัดให้
อุดหนุนกันนี่ไป แล้วก็มีกล้วยปิ้งค่ะ
สวัสดีป้าเขาก่อนสวัสดีป้าเขาก่อน
สวัสดีค่ะคุณป้าไม่ได้มาหาเสียงนะคะคุณป้า
<laughs>
มีกล้วยชุดละ20 บาท
เบอร์อะไรครับ
เบอร์5
<laughs>
แล้วก็มีแคบอะไรหนูจะกินไหม
ไม่กินอิ่มแล้ว
เดี๋ยวแวะมาซื้อกลับบ้าน
เมื่อวานซื้อ
อันนี้เขาเรียกอะไรพ่อเนี่ย
แค่หมูแค่หมู
ข้าวควบ ข้าวควบข้าวควบ
ข้าวควบ
เอาข้าวคั่วข้าวควบ
แล้วก็มีส้ม
แต่ว่าซื้อบัวหิมะไป3 โลแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
มีบ่อยมากพ่อมาซื้อแล้ว
ยังเหลือหันสองห่วง
อันนี้อาวุธเหรอ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน
นี่คืออะไรครับ
ตอนนี้นะคะมันก็จะได้เวลาที่พ่อค้าแม่ค้านะคะเขาจะมาตั้งแบบขายของเลย
ใช่
ตอน
เนาะพ่อ
นี้เช้านะที่จริงอาหารจะเต็ม
จริงๆก็รอประมาณสัก6 โมงเนาะ5 โมง 6 โมงจะเริ่มแบบเต็มแล้ว
5 โมง
คึกคักคึกคัก
ใช่
คึกคัก
มาเป็นแบบเป็นพวนๆเลย
ใช่ตอนนี้คือเขากำลังเตรียมของกันอยู่
เขากำลังเตรียมของเพราะว่าที่จะขายตอน7 โมง
ใช่ค่ะไป แหมวันนี้นี่เห็นไหมพ่อค้าเขาก็กำลังเอาอาหารมาลงนะทุกคนมีกับคงกับข้าวเยอะแยะมากมาย
ใช่
ครับนี่ครับปลาปิ้งปลาเผามี
ใช่มีปลาปิ้งด้วย
ปลาปิ้งปลาเผาปลาเผาปลาปิ้ง
ใช่ดูดิร้านนี้ก็มาซื้อประจำ
ปลาปิ้งปลาเผา ยำน้ำ
อืม
บางทีกินจนแบบว่าเราเบื่อเป็นเดือนเลยบางทีซื้อบ่อย
พริกปลามีหมด
<laughs> ต้องเว้นบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ผมไม่ไปซื้อที่ไหน
ต้องเว้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากกินก็จะมาซื้อร้านนี้ประจำปลาปิ้ง
ต้มหัวปลาสมัยทุกวันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมาอุดหนุน ใช่
<laughs>
ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นนะเดี๋ยวสักพักก็จะมีอาหารญี่ปุ่นพ่อค้า
เป็นอาหารเกาหลี
อาหารญี่ปุ่น
ฮะ
ซูชิอ่ะ
อ๋อซูชิซูชิ
พวกซูชิไงอันนี้
อันนี้ภาษาเกาหลี
เกาหลี
พ่อร้านนี้เป็นร้านต้มยำหัวปลาที่พ่อชอบมาซื้อทุกวัน
ใช่
ใช่
เลยพ่อก็กินทุกวันเหมือนกันไป
กินทุกวันอ่ะ
มันเป็น มันอร่อยนะแม่เนาะ เวลาเขาจะตั้งเขาตั้งตรงไหนอะ
ใช่
แต่หัวปลาแซลมอนเนี่ย ถ้าใครทำไม่เป็นนะมันคาวแต่นี่เขาทำอร่อย
ใช่ใช่ อันนี้เขา
ใช่
ไม่คาว
ทำดีเจ้านี้ดี
อร่อยเวอร์
ร้านประตูป่าน้ำมาเลยนะ
อร่อยเวอร์
คือที่แชร์มาทั้งหมด ทุกคนมา
เด็ดร้านเด็ด
คือเป็นร้านที่คุณแม่ซื้อกินแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนแวะอุดหนุนกัน
กินมาแล้ว
ติดใจติดใจ
แบบเยอะๆเลยนะ
ใจถึงใจถึง
มา
ทุกที่ที่พามานี่กินหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นเมี่ยงปลาเผานะคะก็เป็นปลาแบบหมุนหมุนหมุนนะพ่อเนาะ
ปลาเผายังไม่เคยกินเตื้อ
เนี่ยร้านอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านไส้กรอกอีสานนะ
ไส้กรอกอีสาน
ซึ่งพ่อก็ซื้อบ่อยเหมือนกัน
เมื่อวานเซ้นอร่อยไหม
เมื่อวานพ่อก็ซื้อ
อร่อย กินตอน4 ทุ่มยังอร่อยอยู่
ใช่ร้านนี้เขาขายดีนะเพราะ
โอเค
ฝากร้านด้วยนะครับ
ว่าของเขาอร่อย
ฝากร้านด้วยนะครับ
ใช่สำหรับ FC นะคะเกือบ1 ล้านคนนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยร้านขายไส้กรอกอีสานนะคะประตูป่านะตลาดประตูป่า
ครับ
นะนี่ เยอะแยะนะคะ
แม่อุดหนุนเขาหน่อยสิ
เหมือนมาหาเสียงก็เมื่อวานก็อุดหนุนแล้วไง
เดี๋ยวซื้ออีก3 บาท
เบอร์อะไรครับ
เบอร์5555นี่นะคะก็ขายหลายอย่างนะตั้งแต่ของหมักของดองมีเยอะแยะนะโอ้
<laughs>
นี่นะคะสภาพร้านประตูป่าเนาะก็จะมีคนมาขายของเยอะพ่อค้าแม่ค้า
อันนี้มันยังเช้าอยู่
แล้วก็จะมีแบบว่าคนมาซื้อเยอะแต่ตอนนี้คุณแม่มาถ่ายเนี่ยคือยังเช้าอยู่ปกติเนี่ยประมาณสัก
5 โมง
5 โมง 6 โมงเนี่ยคือแบบแทบไม่มีที่เดินอ่ะทุกคน
เยอะมาก
คือแทบแบบว่าจะแบบไม่มีที่จอดรถแล้วไม่มีที่เดินอ่ะก็เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาเอาของดีมาขายแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็แบบมีทุกอย่างเลยมีตั้งแต่กับข้าวผลไม้อยากกินอะไรก็มีหมดเนาะ อันนี้คือในส่วนของตลาดประตูป่าเนาะ
ข้างในเป็นของสด
ข้างในเป็นของสดซึ่งคุณแม่จะไม่เดินเข้าไปเนาะ
เขาจะมีตอนเช้าตอนนี้ไม่มีแล้ว
นะคะไปฝั่งนู้นก็มีพ่อ
อะไร
ฝั่งนู้นจริงๆก็เดี๋ยวสักพักเขาก็จะมาแล้วนี่
มีแต่ยังไม่มา
ใช่
เช้าอยู่
เนาะวันนี้ขอบคุณนะคะ เกรงใจเนาะบางทีเราแบบว่ารีวิวแบบ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ตลาดเบอร์55ไง ไป
<laughs>
มาเดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันเด็กๆมาเร็วๆอะไรกันเนี่ยเด็ก
แล้วไปเอาส้มให้พ่อหน่อยที่สั่งไว้โลนึงอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาส้ม ลืมพ่อขอบคุณมากนะที่เตือน
ครับ เข้าควบเข้าควบ ขอตังค์ลูกอ่ะพ่อไม่มีตังค์แล้ว
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะแบบว่า
<laughs> ขอตังค์ลูก พ่อไม่มีตังค์ครับ
นี่ข้าวควบนะคะซาบาทนะคะทุกคนเอาไปห้อยไว้ที่บ้านอ่ะ คือแบบเดี๋ยวคนก็กิน นะอันใหญ่30 คุณพ่อ
ครับ เล็ก20ใหญ่30ใหญ่มันโคตรใหญ่เวอร์เลยครับ
นี่ใหญ่เวอร์อันเนี้ย30อันเล็ก20
แต่ว่าถ้าได้อันใหญ่นะครับเอาใส่แขนสองข้างแล้วบินได้เลยครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่กระหัง
พับพับ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะ
เท่าไหร่อ่ะ
20 บาทครับ
ซาบะ ขอบคุณค่ะป้า ป้าได้แล้วนะคะส้มป้ากลับแล้วป้า
ไป
โก้
เดี๋ยวพ่อจะไปข้างนอกอยู่
เราจะเป็นรถ เปิดประทุนของเราซึ่งราคา35 ล้านนะคะ
35 ล้านครับ
จอดอยู่นู่นนะคะไม่ต้องกลัวหายนะคะทุกคน
ครับ กุญแจคาครับเรียบร้อยครับใครจะเอาไปก็ไปครับ
มาเด็กๆ
ดูพ้นทุกข์พ้นทุกข์
ไอ้พ้นทุกเวอร์ชันแบบ
คือจะบอกว่าเราไม่ต้องกลัวหายนะคะเราเอาไปจอดที่ไหนก็ได้นะคะกุญแจก็
ครับกุญแจก็คาไว้ให้เรียบร้อยครับ
คุณพ่อดูกุญแจนะคะกุญแจก็คาไว้นะคะคือแบบว่าใครมานี่คือขับไปได้เลยนะคะ
ขับไปเลยครับขับไปเลยครับ
นะคะไปขึ้นรถกัน
เชิญครับเชิญครับ
เด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆขึ้นก่อนคุณพ่อ ขึ้นแล้วค่ะ
พ้นทุกข์ย่น
เฮ้ยหมาน่ารัก
<laughs> เดี๋ยวมันกัดเอามา
เลยพ้น
เราไม่รู้ใจมันเนาะ
มันมีลูกแล้วเนี่ย
มันมีลูกนมยานม
ไปทุกคน
นม
เดี๋ยวเราเดินทางต่อกัน โอเคค่ะก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะคะเราก็จะต้องแวะซื้อน้ำสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้นะคะคุณแม่ก็นั่งกินขนมจีนนะคะคุณแม่ก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะคะก็กินเหมือนกันค่ะกินนิดเดียวมันเป็นน้ำเปล่าเนาะคุณแม่อยากจะเติมความหวานเข้าไปสู่ร่างกายบ้างนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะถามเด็กๆนะว่าจะเอาอะไรบ้างเซนซินเอาอะไรไหมเนี่ย
เอา
พ่อแผนกล้องไปที่นู่นนี่ เอาอะไรครับ
เอาน้ำชาเย็น
ชาเย็นหนึ่ง
แก้วเดียวพอ เดียวอะไร
เจนเอาอะไร
มีน้ำอะไรบ้างคะ
ก็
น้ำทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างสั่งมาเลยตามออเดอร์ค่ะ
น้ำทุกอย่างนี่คือรสชาติยังไง
ก็รสชาติจืดๆหน่อยค่ะแล้วก็กินไม่ได้ด้วย
อร่อยอร่อยก็มี อร่อยก็มีไม่อร่อยก็มีจะเอาไหนครับ
เอาน้ำบาดาลปั่นใส่น้ำแข็งใน
โอเค ค่ะจบ
ฮะ น้ำบะดาวน้ำบะดายปั่น
ใส่น้ำแข็ง
ไม่มี
ใส่น้ำแข็งใน
ใน
โอเคนะคะคุณพ่อมาทางนี้ก็คือสรุปแล้วนะคะน้องซินเขาไม่กินนะคะน้องเซนเอาชาเนาะคุณแม่ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อสุขภาพเนาะก็คุณแม่ก็จะสั่ง
แม่เป็นเบาหวานเหรอ
มะนาว
ที่จะต้องเติมน้ำตาลอ่ะ
แหมมันมี energy ไงพ่อความหวานเนี่ยมันเพิ่มความสดชื่นในร่างกายคุณพ่อ
ถ้าเป็นเบาหวานต้องกินหวานให้เยอะๆให้มันหนักเข้าไว้
โอเคนะคะ สรุปแล้วคุณแม่ก็สาย healthy นะคะคุณแม่ก็จะสั่งแบบว่าโซดามะนาวน้ำผึ้งเนาะโอเคป่ะ
น้องเหมือนแม่
ไป
โอเคสรุปแล้วน้องซินกินเหมือนคุณแม่นะคะ
ไปเลย ไปใช่ไปเลยไปเลย
อันนี้คือในส่วนของร้านนะคะ อันนี้คือในส่วนของร้านนะคะที่ขายน้ำนะคะที่อยู่ตลาดประตูป่าเนาะก็ร้านนี้คุณแม่ก็มาซื้อประจำเหมือนกันนะคะซึ่งถ้าหิวน้ำนะคะแบบว่าเป็นพวกน้ำแบบ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นหรือว่าเป็นพวกกาแฟหรือเป็นพวกแบบ น้ำแบบว่า เพื่อสุขภาพอะไรต่างๆก็สามารถที่จะมาซื้อร้านนี้ได้นะคะราคาก็ย่อมเยาเนาะเดี๋ยวคุณแม่ไปสั่งอาหารมาคุณพ่อตามมา
น้ำละลายหรือน้ำแข็ง
หนูขอ อันนี้มีขอสั่งได้ไหมคะ โอเคขอน้ำผึ้งโซดามะนาว2ค่ะหวานน้อย โอเคแล้วก็ชา เซตเอาชาอะไร
ชาเย็นชาเย็น
ชาเย็น1ค่ะ โอเคเราสั่งออเดอร์ไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวก็พ่อค้าเขาก็จะทำให้เนาะเดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนอื่นๆนะคะณขณะที่เรารอน้ำเนาะไปคุณพ่อ
แล้วมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
นี่บอกแล้วว่าไงว่าบอกแล้วไงว่าเวลาเราพาทุกคนมาเที่ยวนะเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเห็น สถานที่แบบว่าให้มันแบบ
มันย้อนแสง
ทุกที่เลยไป ตลาดประตูป่านะคะกว้างมากนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่ดูพ่อแผ่นกล้องเลย นะคะ ตลาดประตูป่าก็กว้างมากนะคะ นี่ก็คือในส่วนของวัดประตูป่านะคะก็เป็นวัดเก่าแก่เนาะก็จะมีแบบว่าลูกศิษย์ลูกหานะคะหรือว่าประชาชนก็มาสักการะบูชานะคะ ที่วัดประตูป่ากันเยอะมากนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมเนาะ นี่ นะคะก็จะมีลานกิจกรรมนะคะเวลาที่แบบว่าวัดมี ลานกิจกรรมแล้วก็มีพื้นที่ว่างตรงนี้ นะคะเวลาที่วัดนะคะทางวัดมีงานอย่างเช่นงานโรงทานนะคะงานแบบว่าทางวัดอะไรก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะงานแบบว่าผ้าป่าอะไรอย่างงี้เนาะเป็นต้นอะไรเงี้ยก็จะจัดกันตรงนี้ นะคะ ไปพ่อเข้าไปดูข้างในหน่อยปะ ไปเร็วๆ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินดูภายในวัดสักนิดหนึ่งเนาะ ก็นี่คือทางเข้านะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นส่วนของวิหารเนาะพ่อเนาะ
วิหารใหญ่
วิหารใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน นะคะพ่อเข้ามาเลย นี่ นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นอะไรนะพ่อที่พระพุทธเจ้า
สาระ
ต้นสาระนะคะโอ้ใหญ่มากเลยนะพ่อเนาะ นี่เป็นต้นที่พระพุทธเจ้าอะไรพ่อ
ประสูติ
นี่ก็คือเป็นต้นในประวัติ
ใช่ไหมเนี่ยประสูติหรือว่านี่ปรินิพพาน
ประสูติมั้ง อันนี้พูดผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะคะก็คือแต่รู้คือต้นสาระเนาะเป็นต้น
ใช่ มีสองอย่างนั่นแหละครับ ครับ
ในพุทธประวัตินะคะ ที่พระพุทธเจ้านะคะ ท่านได้แบบว่า อาจจะตรัสรู้เนาะพ่อเนาะ แล้วก็พื้นที่วัดสะอาดมากถือว่าแบบว่าสะอาดเนาะพ่อเนาะดูร่มเย็นด้วยเนาะ นะคะนี่เห็นไหมสะอาดสะอาดเนาะพ่อเนาะ นี่เห็นไหม เอามาดูนี่
Welcome to
มา ดูฝั่งนี้ ก็สามารถที่จะมาทำบุญนะคะ หรือว่ามา เขาเรียกว่า มาทำอะไรเขาเรียกว่ามาอยากจะมาทำบุญเนาะพ่อเนาะ ก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ที่วัดประตูป่าเนาะ นะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ พื้นที่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ไปเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ก็พาดูแค่นี้แหละนะคะ ในส่วนของวัดเนาะ ก็ทุกคนก็จะได้เห็นว่านะคะ สถานที่ที่ครอบครัว Family นะคะอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็นี่คือในโซนของ ครอบครัว Family on Tour ได้อยู่อาศัยเนาะพ่อเนาะเมื่อกี้เราออกจากบ้านเสร็จแล้วก็แวะกิน
ครับ
ขนมจีนใช่ไหมแวะกินขนมจีนเสร็จแล้วก็พาทุกคนเที่ยวตลาด
กินข้าวซอย
ขนมจีนด้วยข้าวซอยด้วย แล้วเราก็เขาเรียกว่าพาทุกคนเที่ยววัด
ใช่
นะ เห็นไหมทุกคนตอนนี้อากาศดี
18 องศา
สดชื่น 8 องศา เนี่ยพากันดูป้ายวัดพ่ออ่ะแพนกล้องอีกทีนึง ให้ดูเลยความงามนะคะ ว่าเดี๋ยวขอสาธุก่อน อันนี้คือในส่วนของป้ายวัดนะคะ ถ้าทุกคนอยากมานะคะ ก็สามารถที่จะปักหมุดได้นะคะ วัดประตูป่านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ ทางวัดก็กำลังจะมีป้ายอะไรคะ
ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญนะคะ นี่นะคะ
นี่เป็นการร่วมทำบุญได้นะครับ
ใช่
ตามนี้เลยครับ
ใช่
บุญใหญ่บุญหลวงได้สร้างวิหารบูรณะวิหาร
มาพ่อโอเค
ครับ
เดี๋ยวจะให้พาดูตรงนี้อีกพ่อ
อันนี้
นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าวัดนะคะท่านผู้ชม คุณแม่ก็จะไม่พูดถึงณจุดนี้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมดูเองเนาะ ว่านะคะ บริเวณวัดนะคะ บริเวณตลาดประตูป่ามีอะไรบ้างเนาะไปพ่อน้ำเสร็จแล้วมั้ง
ไป
เดี๋ยวหนูเอาตังค์จ่ายก่อน ไปตามมา
เอาตังค์ไหนมา
ก็ตังค์ที่พ่อให้ โอเคนะคะร้านนี้ขายดีมากนะคะต้องรอคิวนะคะ ต้องรอคิวนิดนึงโอเคโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำชาของน้องเซนแล้วก็น้ำ
อะโกโกโกอิชะ มากินน้ำหน่อย
ชามะนาวโซดาน้ำผึ้งของคุณแม่นะคะอ่ะแจก
เนี่ยอยากกินน้ำนี้อ่ะ
อ่ะถือก่อนอันนี้ลูกสั่งนี่อ่ะเซน
โถตัวเองสั่งหนึ่งจะกินหนึ่ง
เดี๋ยว
น้อย
กินได้กินได้โอเคนะคะวันนี้นะคะครอบครัวรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ก็พาทุกท่านนะคะ เที่ยวชมนะคะบรรยากาศนะคะตลาดประตูป่านะคะแล้วก็พาไปกิน น้ำเงี้ยวนะคะข้าวซอย
ข้าวซอย
นะคะแล้วก็พาไปเขาเรียกว่าไปทำกิจกรรมกับการแบบเดินเที่ยวตลาดเนาะคุณพ่อเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เราก็ ฝากมีอะไรจะฝากไหมเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุขไปกับเราเนาะกับทุกกิจกรรมทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเดินทางแบบ ด้วยรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour หรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนาะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันเนาะอาเส้นฝากหน่อยมีอะไรจะฝาก
มีจะฝากอยู่
อ่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขที่สุดในโลกเลยถึงแม้จะเจอวิกฤตอะไรก็ตามผ่านไปให้ได้เพราะว่าชีวิตเราต้องยืนยาวอยู่เพื่อคนที่เรารัก
ใช่ ซินมีอะไรจะฝากไหมหนู
อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายคุณพ่อบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย Good night ฝันดี
บ๊ายบายคุณพ่อพูดด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเยอะๆนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยค่ะ
บ๊ายบายโอ้ตุสมัต